ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
หลักสูตรเนี้ย ชื่อว่าหลักสูตร ส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคมีแนวความคิดมาจากว่าเรามีแนวความคิดว่าทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของประเทศชาติเนี่ยคือทรัพยากรมนุษย์ไม่ใช่ทรัพยากรธรรมชาติใดๆคุณสังเกตไหมว่าทรัพยากรที่ ประเทศที่มีทรัพยากรมนุษย์ มีคุณภาพสูงเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองอย่างเช่นประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์เนี่ยเจริญแค่ไหนนะดังนั้นเนี่ยทรัพยากรมนุษย์เนี่ยจะทำงานให้ประเทศชาติได้ดีนะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง ใน concept ของเราเนี่ยคือคนเริ่มป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคนเริ่มป่วยเมื่อสูงอายุเด็กๆไม่ค่อยป่วยเราก็สมมติเราตั้งสมมติฐานว่าคนเริ่มป่วยตอนอายุห้าสิบเนี่ยทำไมคนห้าสิบจะไม่ป่วยจะเติบโตมีมีอายุที่ยาวเขาเรียกมี life span ที่ยาวและมีสุขภาพที่แข็งแรงคือมี health span ที่แข็งแรงสมมติเราตั้งสมมติฐานว่าเราจะให้คนห้าสิบเนี่ยเติบโตเป็นคน อายุมากสูงวัยที่ไม่ป่วยเนี่ยเราทำไงหนึ่งเนี่ยเราต้องรักษาโรคประจำตัว คนอายุห้าสิบให้หมดไปหรือรักษาไม่หายก็ต้อง control ให้มันควบคุมได้ให้คนไข้มีอายุได้ เช่นปกตินะสองเราต้องป้องกันโรคทุกวิถีทางไม่ให้ไม่เกิดโรคใหม่ขึ้นมา เช่นตอนนี้มีการป้องกันโรคเยอะเช่นการ check up การฉีดวัคซีนการอะไรต่ออะไรอย่าให้เกิดโรคใหม่มาไม่ใช่คุณยิ่งแก่คุณยิ่งเกิดโรคใหม่ง่ายเพราะคุณต้องป้องกันทีนี้การป้องกันโรคเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วงานนี้ก่อนจะไปผมขอพูดการป้องกันโรคนิดนึงคือในอดีตเนี่ย เราจะไปหาแพทย์เมื่อเรามีอาการ เช่นคนไข้มะเร็งเนี่ยถ้ามีอาการเนี่ยก็คือคุณมาหาแพทย์พร้อมกับจองวัดไปด้วยเลยเพราะมันมักจะเป็นมากแล้วเพื่อความไม่ประมาทควรจองวัดไปพร้อมกันต่อมาเนี่ยเราพบว่า โรคที่พบบ่อยเริ่มแรกเนี่ยรักษาได้ง่ายกว่า และหายได้ดีกว่าโรคระยะหลังเราต้องมีการ check up มีการตรวจคัดกรองวัตถุประสงค์เพื่อจะหาโรค นี้ตั้งแต่เริ่มแรกเช่นทำแมมโมแกรมเนี่ยเจอเป็นมะเร็งเต้านมแต่ถามว่าตอนเจอเนี่ยเป็นมะเร็งยังเป็นแล้วเพียงแต่เป็นระยะแรกเท่านั้น แต่มีใครอยากเป็นมะเร็งระยะแรกไหมไม่มีครับและไหนก็ไม่อยากมีตอนนี้การแพทย์สมัยใหม่เนี่ยจากวันนี้ไปจนถึงอนาคตเนี่ยคือการพยากรณ์โรคว่าอีกห้าปีสิบปีเนี่ยคุณจะป่วยเป็นอะไรและคุณป้องกันทุกวิถีทางไม่เป็นเพราะฉะนั้นหลักสูตรเราเนี่ยสอนการป้องกันโรคครบแบบนี้นะครับ สองคือคุณป้องกันไม่เป็นโรคอีกสามคือคุณต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ ถ้าคุณยัง เอาแต่สารมีพิษเอาแต่สารอบายมุขเข้าไปสารที่เป็นพิษต่อร่างกายคุณก็จะ จะสุขภาพไม่อย่างแข็งแรงคุณต้องทานอาหารที่ดีมี ที่เขาถ้าคุณได้ยินเคยได้ยินคุณเคยได้ยินว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเพราะอนุมูลอิสระหรือ free radical เนี่ยเป็นสาเหตุของความเสื่อมความแก่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะทานอาหารที่ดีออกกำลังกายและเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นอนหลับพักผ่อนไม่เครียดแล้วก็มี มีอะไรนะมีอ่าหลีกเลี่ยงอบายมุขทุกอย่างนะ อันที่อันอันที่สามเนี่ย คุณจะเพิ่ม lifespan คืออายุให้ยาวขึ้นกับ health span ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีทางการแพทย์เยอะแยะเช่นสเต็มเซลล์การตัดต่อยีนอะไรที่ทุกอย่างการให้สารพวก เอ็น เอ ดี พวกเพิ่มพลังงานให้ร่างกายเพื่อไปซ่อมแซมเซลล์การทำ intermittent fasting การ เยอะแยะหมดนะครับที่หมอพวกนี้เราจะเอาอะไรที่มันหรือจะต่อจนมณีแดงที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เราจะเอามาสอนให้เรารู้ไว้ก่อนเมื่อเมื่อสิ่งนี้ได้รับการรับรองจากวงการแพทย์แล้วเขาได้เป็นพื้นฐานในการที่จะ ในการที่จะ ดำรงชีวิตได้หรือเลือกเลือกได้ถูกต้องนะเลือกเลือกสิ่งต่างๆมาให้สุขภาพเป็นดีอย่างถูกต้องคือวัตถุประสงค์คือให้คุณมี lifespan ดีและมี health span ที่ดีทั้งคู่ ทั้งสองอย่างคราวนี้ ทำไมมีคนถามว่าหลักสูตรทำไมยาวนะผมก็อยากตัดสั้นแต่สั้นแล้วมันไม่รู้เรื่องครับ หมอเนี่ยเราเรียนตั้งหกปีแล้วเรียนผู้เชี่ยวชาญอีกห้าปีหรือบางคนเจ็ดปีอะไรเงี้ยเราเรียนสิบกว่าปีเรามาตัดให้เหลือประมาณปีหนึ่งให้คนรู้เรื่องเนี่ยมันก็ยากแล้วอีกประการคุณจะป้องกันโรคได้ดีเนี่ยคุณต้องมีความเข้าใจในโรคต่างๆเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งโมดูลหนึ่งที่เกี่ยวกับการป้องกันโรคเนี่ยเราสอน ให้รู้จักโรคต่างๆมากพอสมควรเช่นวันนี้เราสอนให้เกิดให้รู้เรื่องโรคไตแล้วตอนปกติเนี่ยหลักสูตรผมเนี่ยจะมีแต่ตอนบ่าย คราวนี้ตอนเช้าเนี่ยผมเห็นเรื่องอะไรดีๆขึ้นมาเนี่ยเช่นมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมก็มาเสริมตอนเช้าอย่างเช่นภาวะเช่นเมษาเนี่ยมีภาวะ heat stroke ก็เอาคนมาพูดเรื่อง heat stroke เพราะการแพทย์เนี่ยมันเป็น dynamic มันไม่คงที่บางครั้งมันมีโรคระบาดโรคอะไรเช่นปีก่อนมีโควิด เราก็ต้องเอาโควิดมาพูดแม้คน คนนักศึกษามาเรียนแต่ติดโควิดเนี่ยมันก็ใช่ที่หรือเป็น heat stroke ตายเนี่ยมันก็มันก็ดูหลักสูตรดู ดูทุเรศเพราะว่าเป็นหลักสูตรสุขภาพแต่ป้องกันไม่ได้นะ คราวนี้เรื่องแผลกดทับเนี่ยตอนนี้เนี่ย ญาติผู้ใหญ่หลายคนเป็นและอนาคตเนี่ยคนอายุห้าสิบหกสิบเมื่อไหร่คุณเกิดภาวะติดเตียงนะคุณต้องเป็น นะเพราะฉะนั้นเราก็ มาทำเป็นเลคเชอร์และมีเวิร์กช็อปในอาทิตย์หน้าเวิร์กช็อปคือมามีหุ่นจำลองมาว่าแผลกดทับทำยังไงทำไงเพื่อจะให้เขารู้ว่าถ้าเกิดเกิดตัวเองเนี่ยถึงแม้คนมันติดเตียงเนี่ยแต่สมองยังดียังสั่งงานได้ก็แนะนำให้ใครทำได้เพื่อป้องกันไม่ตัวเองเกิดแผลกดทับวิธีการป้องรักษาแผลกดทับที่ดีสุดคือการป้องกันไม่ให้เกิดไม่ใช่รักษา เหมือนกับที่ผมพูดเสมอว่าการรักษาโรคที่การป้องกันโรคไม่เป็นใช้เงินถูกกว่าสบายกว่าไม่ไม่เจ็บตัวการป้องกันโรคสิ่งนี้ดีสุดโรคที่เราพูดเนี่ย เราจะเริ่มต้นนะเอาง่ายๆโรคทางสมองเนี่ยเช่นเลือดเส้นเลือดตีบในสมองเส้นเลือดแตกเรื่องสมองเสื่อมก่อนอายุเนี่ยเราเราพูดจากสมองก็คือ พวกต่อมไทรอยด์อะไรต่างๆอาทิตย์หน้า มันมันเป็นโรคที่พบบ่อยนะโรคหัวใจเนี่ยเราพูดหัวใจเส้นหัวใจตีบ ลิ้นหัวใจผิดปกติหัวใจเต้นเป็นจังหวะอันนี้คือสามโรคที่พบบ่อยนะโรคปอด ตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เราพูดไปแล้วปอดนะเอาเอาหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญโรคปอดมาพูดให้ฟังแล้วก็โรค ทางเดินอาหารก็ไล่นะหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ตับทางเดินน้ำดีแล้วก็โรคไตแล้วก็โรคกระดูกและข้อ ข้อเสื่อมข้อสะโพกข้อเข่ากระดูกหักอะไรแบบนี้นะครับอ่าจะพูดประมาณสักอีกเดือนหน้ามั้งผมจำไม่ได้อาจารย์เมสันผู้หัวหน้าภาควิชา ออร์โธปิดิกจากวชิระท่านจะมาบรรยายให้ฟังครับแล้วก็ โรคอวัยวะภายในอวัยวะเพศนะครับอวัยวะภายในสตรีและผู้ชายอะไรเงี้ยโรคเกี่ยวกับ วัยทองเราก็เอาคนมาพูดแล้ว มันอยู่ในมันอยู่ในโบชัวที่ผมเออมะเร็ง
ก็มะเร็งมะเร็งมะเร็ง มะเร็งมะเร็งรวมมะเร็งทุกชนิดค่ะ
มะเร็งเกือบทุกชนิด นะ
ค่ะ
มะเร็งเกือบทุกชนิดแล้วพูดพูดเน้นในมะเร็งที่พบบ่อยเช่นเต้านม
ค่ะ
ลำไส้ใหญ่ทวารหนักมะเร็งที่พบบ่อยส่วนที่พบนานๆพบทีอย่างกระดูกเนี่ยก็ก็ ไม่ไม่ค่อยคือมันมันสำคัญน้อยลงไอ้ที่พบบ่อยเนี่ยโอกาสจะเป็นสูงกว่าตามสถิติของประเทศไทยนะเพราะประเทศเรามีมีสถิติมะเร็งเกิดขึ้นมะเร็งตับทางน้ำดีนะพบบ่อยในประเทศไทยครับ
แล้วก็มีการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งลำไส้ก็จะมีการคัดกรองการส่องลำไส้ก็จะมีแบบแพทย์ที่แบบชั้นนำอะค่ะมาพูดถึงเรื่องวิวัฒนาการในการที่จะมีเครื่องมือในการที่เราเจอปุ๊บเราตัดเลยแล้วก็ป้องกันได้เลยในเรื่องของมะเร็งลำไส้
และ และส่วนใหญ่วิทยากรเรามักจะเป็น อาจารย์จากโรงเรียนแพทย์เพราะอาจารย์โรงเรียนแพทย์เนี่ย ท่าน อาชีพท่านคือสอน เมื่อท่านสอนบ่อยท่านก็จะสอนเก่ง เราจะเข้าใจไม่สอนยากเกินไปไม่ง่ายเกินไปและไม่ใช้ศัพท์ technical term ศัพท์ทางการแพทย์มากเกินไปไม่งั้นเนี่ยคนธรรมดาฟังไม่รู้เรื่องครับ มันต้องใช้ศัพท์ ง่ายๆให้ฟังรู้เรื่องวัตถุประสงค์ผม ต้องการให้ให้นำไปใช้ได้รู้เรื่องและนำไปใช้ได้แล้วเราพยายามเน้นเรื่องเวิร์กช็อปเพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่า นักศึกษาแพทย์แพทย์หรือประชาชนทั่วไปชอบเวิร์กช็อปเพราะเวิร์กช็อปมันมีโอกาสที่ทำอะไรนะที่เวิร์กช็อปที่เราเน้นอันแรกที่ทุกคนเกือบเข้าเกือบหมดทุกคนคือ ซี พี อาร์
ซี พี อาร์
คือการช่วยชีวิต การช่วยชีวิตเนี่ยเราไม่ไปช่วยชีวิตคนอื่นช่วยชีวิตตัวเองพอตัวเองเกิดฉุกเฉินมาจะนึกออกว่าเอออาจารย์ก็เคยสอนแบบนี้แต่ ยื้อชีวิตรอให้คนอื่นมาช่วยได้ทัน ซี พี อาร์ เนี่ยเราอบรมแล้วได้ประกาศนียบัตรมาแต่ว่าเราต้องไปอบรมที่โรงพยาบาลก็ใช้วันอาทิตย์อบรมเพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มเติมหลายอย่างครับ อย่างเมื่ออาทิตย์สองสามวันนี้เพิ่งไปดูงานที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นซึ่งสอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพเช่นแพทย์ทันตแพทย์เภสัชอะไรพวกนี้หมดเลยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับกับพวกเราโดยตรงนะครับ
แล้วก็ดูดูงานโรงพยาบาลชั้นนำด้วยอะค่ะ อย่างพระรามเก้าก็มีห้องไอซ์แลบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลเอ่อเมดพาร์ค โรงพยาบาลเอ่อเวชธานี ที่มีแผนกที่แบบทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้พวกเรามีความรู้ว่าเวลาเราป่วยเราควรจะไปเข้าโรงพยาบาลไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็มีการดูงานโรงพยาบาลด้วย
ก็ รุ่นหนึ่งเนี่ยจะจะเสร็จประมาณวันที่ สามสิบพฤศจิกายนนะครับด้วยการบรรยายหัวข้อสุดท้ายคือสุขภาพประชาชนกับความมั่นคงของชาติเพราะประชาชนที่มีสุขภาพดีชาติจะมั่นคงนะเพราะว่าคุณจะเซฟเงินจากการรักษาพยาบาลไปไปใช้อย่างอื่นได้เยอะแยะ ค่ารักษาพยาบาลบ้านเราเนี่ยปีหนึ่งเป็นหลายแสนล้านนะเราเนี่ยเงินที่สูญเสียไปชาติต้องสูญเสียกับเรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ยเยอะมากสองคนที่มีสุขภาพแข็งแรงก็เป็น ทหารเป็นอะไรต่ออะไรได้ช่วยกันป้องกันชาติได้เพราะ ปัญหาของความมั่นคงชาติอันหนึ่งคือสุขภาพประชาชนและถ้า คนไหนเขารู้ว่าชาติเรามีคนมีโรคนี้เยอะเขาปล่อยให้โรคนี้ระบาดเนี่ยเขาไม่ต้องส่งทหารมาประชาชนก็ป่วยหมดทั้งทั้งชาตินะ คราวนี้เมื่อผมว่าประมาณตุลาเนี่ยผมจะเริ่มเปิดรุ่นสองรับสมัครรุ่นสองนะแล้วก็ก็คงเท่าเก่าประมาณไม่เกินเนี่ยร้อยยี่สิบคนเพราะมันกำคล่องตัวเหมาะสำหรับทั้งแบ่งเป็นหกกลุ่มนะแล้วก็ห้องประชุมก็คล่องตัวแล้วก็อะไรก็คล่องตัวจริงๆเนี่ยเราเรียนแบบผู้ใหญ่เนี่ยมาเรียนจริงๆก็ประมาณแปดสิบคนเนี่ย โดยเฉลี่ยวิ่งอยู่แค่นี้แปดสิบถึงร้อยคนบางคนก็สลับกันไปบางคนก็ไปต่างประเทศมีธุระอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีอย่างว่าสำหรับการบรรยายเนี่ยถ้าใครขาดเนี่ยก็มาฟังรุ่นต่อๆไปได้เราอยากจะให้คนเนี่ยมารวมกลุ่มกัน พอมารวมกลุ่มกันทุกคนสนใจสุขภาพได้เกิดกระแส ในการ ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเอออาหารอย่างนี้ดีนะกินแล้วผอมอะไรเงี้ยกินแล้วสุขภาพดี ก็ผมก็มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่า ไอ้ทฤษฎีของการเป็นซูเปอร์แมนเนี่ยมันยังมีอีกเยอะเลยมี on อยู่ในการวิจัยเยอะแยะเลยแต่การรักษาโรคเนี่ยมันอาจจะ ออกมาแน่นอนแต่ทฤษฎีให้คนอายุยืนแข็งแรงเนี่ยมันมีทฤษฎีเยอะแยะครับซึ่งบางทีก็พิสูจน์แล้วบางทีก็ยังไม่พิสูจน์บางทีก็ใช้ในวงการแพทย์แล้วบางทีก็ยังไม่ได้ใช้ แต่การอย่างสุขภาพดีการออกกำลังกายเนี่ยพิสูจน์แน่นอนแต่คนอายุมากเนี่ยต้องมีออกกำลังกายแบบหนึ่งออกกำลังกายแบบห้ามไม่ไม่ให้เจ็บเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดภาวะเจ็บติดเตียงขึ้นมานะคุณจะเป็นความเศร้าอย่างมหันต์เลยเพราะคนอายุมากเนี่ยติดเตียงตั้งสามอาทิตย์เนี่ยเวลาเดินอีกทีนี่มีปัญหาเพราะกล้ามเนื้อหลายมัดเนี่ยจะไม่ได้ใช้แล้วมันจะเดินไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณออกกำลังกายด้วยวิธีใดก็ตามแต่ โอกาสที่ออกกำลังกายแล้วจะเสี่ยงบาดเจ็บเนี่ยกีฬาที่ผาดโผนเนี่ยเช่นขี่จักรยานเร็วๆวิ่งโหนห้อยโหนอะไรคุณไม่ควรจะทำอายุมากแล้ว นะควรจะหลีกเลี่ยงกีฬาที่ที่โอกาสคุณบาดเจ็บข้อเท้าหักเนี่ยคือเรื่องใหญ่เลยครับ ก็ผมว่า ขณะนี้เนี่ยประเทศเราเนี่ยคนอายุยืนขึ้น นะคราวนี้คุณจะอายุยืนเขาเรียกมี lifespan ที่ดีเนี่ยคุณต้องอายุยืนแบบมีคุณภาพคืออายุยืนแบบมีคุณภาพ เพื่อจะมีความสุขกับชีวิตในวัยเกษียณในวัยในสูงวัยได้ ไม่ใช่อายุยืนแบบติดเตียงแล้วก็ ใส่ท่ออาหารใส่ท่อหายใจใส่ท่ออันนั้นมันมันไม่มีความหมายอายุยืนแบบมีสุขภาพที่ดีหรือมี health span ที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ ถ้าเป็นไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่เด็กเพราะสร้างนิสัยแต่มาเริ่มต้นกับเราตอนห้าสิบเนี่ยก็ไม่สายเกินไปเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะอายุ ยืนแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ครับ
คือปัจจุบันนะคะเป็นสังคมผู้สูงอายุค่ะ ดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยส่วนใหญ่ของเราค่ะจะเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็ปัญหาที่เราพบก็คือว่าผู้ป่วยจะติดเตียง ดังนั้นเนี่ยโอกาสในการเกิดแผลกดทับเนี่ยมีความเป็นไปได้สูง ประกอบกับปัจจุบันนะคะโรคมีความซับซ้อนมากขึ้นทำให้ผู้ป่วยที่มานอนในโรงพยาบาลนะคะมีโอกาสเกิดแผลกดทับได้ และเมื่อกลับไปอยู่บ้านค่ะ ถ้าหากมีการป้องกันที่ไม่ถูกวิธีค่ะ ก็อาจจะส่งผลให้คนไข้เกิดแผล แล้วก็แผลลุกลามจนกระทั่งอาจจะติดเชื้อถึงขนาดเสียชีวิตได้ค่ะสาเหตุส่วนใหญ่ค่ะเกิดจากเรื่องของการกดทับค่ะ ก็คือบางทีเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหว ไม่สามารถที่จะพลิกตะแคงตัวได้ หรือในขณะที่ว่ามีการพลิกตะแคงตัวก็จริง แต่อาจจะพลิกตะแคงตัวไม่ถูกต้อง หรือในกรณีที่อุปกรณ์ที่รองรับอะค่ะอาจจะไม่ดีเพียงพอเช่นที่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามันไม่สามารถที่จะกระจายแรงกดได้ค่ะ โอกาสก็จะเกิดแผลได้ในขณะเดียวกันนะคะ ความเปียกชื้นที่เกิดจากปัสสาวะอุจจาระค่ะ ก็ส่งผลทำให้เกิดได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของอื่นๆอีกมากมาย เช่นปัจจัยเรื่องของอาหาร ถ้าเกิดได้อาหารไม่เพียงพอ ผู้ป่วยก็จะผอมลงสารอาหารที่ได้ไม่เพียงพอค่ะ ดังนั้นนี่ก็จะมีผลเช่นเดียวกัน หรือโรคประจำตัวที่เป็นเยอะๆเลยค่ะ อย่างเช่น คนไข้เป็นเบาหวานนะคะที่เป็นระยะเรื้อรังเป็นระยะที่แบบรุนแรงนะคะ ก็คือคนไข้ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ หรือกรณีที่คนไข้มีปัญหาในเรื่องของเป็นอัมพาตอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นสโตรกนะคะที่เรารู้กันดีนะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาพวกนี้ได้ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราเจอเยอะเลยก็คือในคนที่เป็นโรคไตนะคะ ก็มีภาวะเป็นไตวายอะค่ะ แล้วก็ไปล้างไตอะไรเงี้ย ระบบเอ่อเขาเรียกว่าระบบไหลเวียนของเลือดเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดี ก็อาจจะส่งผลต่อการเกิดแผลได้ค่ะ ก็คือลำดับแรกเลยนะคะ ก็คือว่าเราค่ะทางสมาคมพยาบาลแผลออสโตมีและควบคุมการขับถ่ายนะคะ ได้ผลิตวิดีโอขึ้นมาชุดหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดแผลกดทับค่ะ ซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย อี ที เนิร์ส ดอท คอม ค่ะ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูแล้วเนี่ยนะคะ ผู้ดูแลที่ไม่เคยเป็นไม่เคยทำเป็นนะคะ ก็จะสามารถที่จะดูแลคนไข้ได้ เพราะเรามีในเรื่องของตั้งแต่เรื่องของการเกิดการป้องกันนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งในเรื่องของการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเราเรามีสื่อการสอนค่ะที่ที่สามารถช่วยเหลือได้และในขณะเดียวกันนะคะ ทางสมาคมพยาบาลแผลออสโตมีและควบคุมการขับถ่ายค่ะ ก็มีช่องทางค่ะให้ผู้ดูแลหรือว่าญาติผู้ป่วยค่ะ สามารถติดต่อเราได้ เพื่อที่ว่าบางครั้งเนี่ยค่ะ การดูแลแผลพวกนี้จำเป็นที่จะต้องเป็นพยาบาลเฉพาะทางที่ดูแลในเรื่องของแผลค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะมาติดต่อสอบถามได้ ในขณะเดียวกันของที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าที่ตัวเองอยู่อะค่ะ ก็คือที่ Advanced Care Clinic เราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำผู้ป่วยและญาติค่ะ ในการดูแลนะคะ เพื่อที่จะป้องกัน เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการป้องกันดีกว่าการรักษาค่ะ คือจริงๆแล้วอยากจะฝากที่อยากจะฝากนะคะ ก็คือว่าถ้าหากว่าเรามีองค์ความรู้ไม่เพียงพอในการดูแลค่ะ เรามีช่องทางหลากหลายช่องทางที่จะเพิ่มพูนความรู้และก็ประสบการณ์ในการดูแล และในขณะเดียวกันค่ะ ก็อย่างที่เรียนในช่วงแรกว่าการป้องกันดีกว่าการรักษา การทำให้ผิวหนังมีความชุ่มชื้นพอเหมาะนะคะ การทาครีม ทาโลชั่นอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะช่วยได้ และในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ถ้ามีการประเมินแผลได้อย่างถูกต้องว่าแผลนี้เป็นแผลอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าประชาชนหรือคนทั่วไปมีความรู้อะค่ะ ก็จะสามารถนำไปถึงการดูแลได้ การดูแลที่ถูกต้องก็จะนำมาได้ แล้วปัจจุบันก็จะมีเทคโนโลยีมากมายค่ะ ที่เข้ามาช่วยเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุปิดแผลหรือวัสดุรองรับที่เอามาปูบนที่นอนอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถมีทางเรามีทางเลือกค่อนข้างเยอะค่ะ เพียงแต่ว่าของเหล่านี้ค่ะ มันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเวชภัณฑ์สิ้นเปลือง ซึ่งไม่สามารถเบิกได้ทุกสิทธิการรักษา ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่เป็นจะดีกว่าค่ะ
เอช พี พี นี้เป็นหลักสูตรของ ท่านหมอแดงนะครับ ที่ท่านตั้งหลักสูตรขึ้นมา ผมก็เป็น เป็น นักศึกษาท่านหนึ่งที่มา มาเรียนหลักสูตรนี้ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ดีเพราะมีความรู้เดี่ยวเรื่องทางสุขภาพ สุขภาพเราเนี่ยวันนี้ผมมาถึงอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกแล้ว ก็ต้องมาดูแลเรื่องสุขภาพเป็นหลักเพราะว่า จะต้องดูแลยังไงถึงจะทำให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ต้องมาพบ ที่หมอท่านให้เป็นวิทยากรทุกท่านเนี่ย ที่หมอแดงก็เชิญแต่ละ ท่านมาเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่ เก่งทุกท่านเลยแล้วก็ได้เรียนรู้จาก ทุกท่านเพื่อฟังเพื่อเราไป พัฒนาตัวเองเพื่อไปปรับปรุงตัวเองเพื่อไป ใช้กับ ของตัวเองที่จะให้มันมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ดูแลตัวเองต่อไปได้ในอนาคต อันใกล้นี้นะครับก็ขอบคุณพี่หมอแดงเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับเป็นหลักสูตรที่ดีมากถ้าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ให้ความรู้ เกี่ยวว่าการ อายุ มาถึงวันนี้แล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วเราจะต้อง ใช้อะไรเป็นหลักสูตรที่ ดูแลตัวเองให้มีความแข็งแรง แล้วก็มีความ ไปไหนมาไหนได้ที่ไม่ต้องพึ่งพา อย่างอื่นนะครับก็หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่มาสอนให้เราว่าเราทำอะไรได้บ้างแล้วก็ ต้อง ออกกำลังกายไหมต้อง ทานอะไรบ้างที่จะไม่เป็นโรคเป็นอะไรเงี้ยก็ทำให้เราได้เรียนรู้ ก่อนที่ภัยมันจะเข้ามาในตัวเรานะครับก็ดีมากครับแล้วก็เป็นหลักสูตรที่สุดยอดเลยครับขอบคุณมาก
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง